อาบุนน้ำกันพี่นอ้องงานบนจักบาทที่วัดลาวสุดดีมุคุลบ่าวลากะแมบ่าวลาวกะแม ปลาปลาสบายดีบุญกระถินมื้อนี้ผ่าปลาผ่าปลาบุญเป็นกระถินปลาปลาบุญผ่าป่าบุญเป็นกระถินกระถินเดือนซีฟได้เด้อเชิญเด้อบุญกระถินว่าไงบุญผ่าป่ามื้อนี้บุญนสำคัญเด้อทานผักสมไปอยู่ไกลไม่ไกลเนาะไปเบิ่งเออนอมืองฟ้าทูอ้อนำก็ได้น่ะออมีปัจจัยกันส่งมามีไอ้บ้ารล่วซิกซ์ซัทเขา ลาบดาทำหนาทีมาทายทำตามปกติที่่ของป่าบาดรสาเมืองอยู่ในเบาร์ดเบิร์ดเลียงเพ่งเอาบาลาเอาลงบดได้ทายพี่ ก็ถึงนะป้าดิ้งก็น่ากันนะบายดีเด็นยังไงครักลุ่มเนื้อบัดเนื้อบัดเนื้อมีบัดเนื้อบัดรไตแม่นนเด้ย่าแบบเดียวก็เมืองหน้าวัดเนื้อบัตรไตบัตรไตข่อยก็ไปวัดเนื้อข่อยก็ไปวัดกลางข่อยก็ไปวัดกลางข่อยก็ไปวัดไตวัดไตข่อยก็ไป มาไป,ปวัดถวศรัทธาศาสนาะด้วยพี่น้องคนเอาจริงๆเป็นก็นี้ทำมสอภมาหาธาตุเห็ดเลยทำไอน้ำศาสนาะ่ะอันนี้โมเมนต์ดุซด้วพี่น้องดุซาย สสเ้ดดอยบอยะบุญนะการทำกระตมบไบ่ยมากคาุมัวธนาน้ำบุญนไปถึงบานเพือทำระต้มน่นแะเพราะว่าเห็นน้ำกันเลยบุญหูบุญตาเนาะ มันมีหลายบุญเลยบุญอนีรบุญท่านผู้เบึงกับบุญหูบุญตาได้ฟังได้เห็นแม่นบอกแต่มีบุญเ่อ๋ยไงเฮาได้ไงนะเป็นยังไงสบายดีดมดเนี่ยจะเห็นเพันธุ์หนึ่งหนึ่นะอ๋อมาถูงออกบ้านนะยู่ดีไม่แห้งเลยน่าอ้าวผ้พากับผู้ไทยก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องลาวเฮาบอกเคยเสื่อมหายทานผู้ชมเพราะว่าจะเปนน็นตบยุงแห้งได้กับยากยังมีเสียผ้าเหลือใช้ในพระพุทธศาสนาคือเก่าผมมีเปลี่ยนแปลงเชิญมาอยู่ในสายเใใรือแผลงงานปัจบันที่นี่เฮาบอกเคยลืมเชิญมาขอแม่พาเห็ดพาทำห้ามาเก่าื ดื่มยังก็ด like ื่มได้ย่งด uh ื่มปั่นข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อรูปภาร้านงานเดียกน้อปูบักแบาบักแตง้างงวยปลายเด้อผัดบะบัดห้าเสาวสาวเด้ออย่าฝ่าวาบ่า ใส่สีไปเนย่ยใส่โกไปเรออื่มยุตตลอดอันนี้ก็ผู้เบาผู้เบาวัเท่าโอ้ผู้เบาหรือว่าพอบาดผู <laughs> ้บานเฮดเวียกนัก แลาะว <fry Eng mainland> ่าจะมีอะไรยกใส่กันไปเนาะสรัทธาเป้อยาข้อาข้อยา้ออมีข้้ามีนมีขนมีขนมีขนมี้นมนมีนนมีนนมีนขนนนนนมน้นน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 นี้นนขนขน เออเจ้าปลาดีอ๋อเิ่นกยุกกะกลุ่มนี่แหะครับผู้มาีเพิ่นมาแต่ทางไก่ได้่เพราะมันเห็นเป็นง่ายได้เี่ือนโจเมืองเจาเมืองมีนัดผู้ไหมเพราะว่าเพื่งหาปีก่อนเป็นพระบาทนี่เป็นเป็นเจเมืองเ้มันบ่เมืองมีนัดลย thank you อ่าดีไม่แห่งอย่ดีไม่ห้งเน่ยสองเมดูี่กระมากอ่า เ้ยเอ้าวเป็นแตงตดีเว้ยแตงโตดีแตงตดีตอนนี้เป็นยังไงบ้างไ่เยเ

มันนี่พึ่นมาหลายตามผู้ชมออกมาหลายเหมือนขอบุญใหญ่ได้เนาะบุญหัวาปลาเนาะออกมาหลายมนนีสัตว์ท่าหลายตานผู้ชมนน มันคือหนอ้าลานเออวุ้นต้องกานตามผู้ชมไปดี